ดีนะคะ วันนี้ก็พามาชมนะคะ เป็นทุเรียนสายพันธุ์แคระอินโดนะคะ ไซส์ถุงเบอร์10นะคะ ไซส์ถุงเบอร์10ต้นพันธุ์พร้อมปลูกเลยนะคะ ต้นพันธุ์ชุดนี้นะคะ เป็นชุดที่ เราเอามา จัดส่งให้ลูกค้านะคะ ตั้งแต่รุ่นแรกเลยนะคะ อันนี้เราเอามาเลี้ยงแดดนะคะ เอามาตากแดดดูนะคะ ว่าต้นพันธุ์ของเขาเนี่ยเขาจะทนไหมเขาจะแกร่งพอไหมนะคะ เอามาตากแดดดูนะคะ ตากแดดแล้วก็ รดน้ำไป2วันแล้วนะคะ เนี่ยดูนะคะดิน วันนี้นะคะ วันนี้เรารดให้นะคะรดให้2วันแล้วนะคะ ที่ไม่รดวันนี้รดให้แล้วนะคะลองดูนะคะ ลองดูว่าเขาจะทนต่อสภาพอากาศ ทนต่อความร้อน ทนต่อเชื้อโรคจริงไหมนะคะ ต้นพันธุ์เราก็เพิ่งให้น้ำไปตะกี้นะคะ ต้นพันธุ์เขาก็แข็งแรงนะคะ ก็สรุปว่าแข็งแรงนะคะ แข็งแรง แข็งแรงโดยที่ไม่ให้น้ำ2วันนะคะ ไม้อยู่กลางแดดไม่ให้น้ำ2วันก็ยังสามารถที่จะอยู่ได้นะคะ ต้นพันธุ์สายพันธุ์แคระอินโดนะคะ ไซส์ถุงเบอร์10นะคะ ไซส์80-90 เซนนะคะ ชุดนี้เลย ลูกค้าท่านไหนสนใจชุดนี้ก็แจ้งทางไลน์ได้เลยนะคะ มีชุดเดียวนี้นะคะ มันไม่มีหลายชุดอื่นเลยนะคะ มีชุดเดียว แต่ว่าอีกชุดหนึ่งเราเพิ่งเปลี่ยนถุงเบอร์14นะคะกำลังเปลี่ยนอยู่นะคะ ได้ไปหลายต้นอยู่นะคะ ตอนนี้แต่ว่าชุดไซส์ถุงเบอร์10ก็จะมีประมาณนี้นะคะ ลูกค้าที่สนใจนะคะ สั่งซื้อนะคะ ต้นพันธุ์ของเราต้นละ250 บาทนะคะ1กล่องใส่ได้4ต้นนะคะ ลูกค้าที่สนใจก็แจ้งเข้ามาได้เลยนะคะ ต้นพันธุ์สวยสมบูรณ์แข็งแรงพร้อมปลูก ต้นพันธุ์ทนต่อแดดนะคะโคนต้นของเขาก็อวบสมบูรณ์แข็งแรงนะคะ โคนต้นนะคะ ถุงเบอร์10ลูกค้าที่สนใจนะคะ สอบถามเข้ามาได้นะคะ ทุเรียนสายพันธุ์แคระอินโดนะคะ แคระอินโดจริงๆแล้วมันถ้าเราดูให้ดีนะคะ เราดูลักษณะลำต้นทรงพุ่มของเขาก็จะต้นเตี้ยจริงๆนะคะ ต้นพันธุ์ที่ในเพจที่เขาลง แต่ลูกค้าต้องดูเพจที่เป็นเพจจริง ไม่ใช่ดูเพจปลอมนะคะ ไม่ใช่เพจที่ก๊อปของคนอื่นมาลงนะคะ ไม่ใช่เพจที่ตัดต่อภาพเอาต้นพันธุ์ไปลงในเข่งแล้วเอาผลมาตัดต่อเยอะๆ อันนั้นไม่ใช่นะคะ หลอกลวง นะคะ ทุเรียนสายพันธุ์แคระอินโดนะคะ สนใจก็ add ไลน์เข้ามาได้เลยนะคะ ต้นละ250 บาท แจ้งกันเหมือนเดิมสินค้าของเราทุกอย่าง ไม่มีบริการเก็บปลายทางนะคะ ของเราโอนเงินก่อนส่ง ลูกค้ารับปลายทางไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะคะ